ได้แล้ว
เดี๋ยวหัวทุ่ม
ได้แล้วหนีนะ
อู้จะแย่งอ่ะ
ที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 
เอามาเล่นอย่างนั้นได้เหรอมันของกินนะ
เอาไปเก็บลงไปหนูเอาไปเก็บ
ขอ ขอ ขอได้เปล่า
ขอถุงขอถุงขอขอพระพระพระจะไหว้พระโอ้ย
อ๋อพอจะฟังก็รู้เรื่อง
ขำขำ
เออแดง
โอ้ยหาอะไรจ๊ะขำขำ เดี๋ยวให้ตาไปเลี้ยงเถอะ ซนจริงๆ เอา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 ถุงถุง เอาไม่ได้เราเดี๋ยวหล่นใส่นุ่น ไปดูที่พี่หมามาไหมอ่ะพี่หมา พี่หมาจะไปไหน เดี๋ยวก็โดนรถทับเลย เดี๋ยวหัวป๊อกเดี๋ยวหัวป๊อก